สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่Khunjeab Channel นะคะ วันนี้จะมาแนะนำเส้นทางไปสนามบินสุวรรณภูมิโดยทางรถยนต์กันค่ะ ถ้าหากว่าท่านไหนรู้เส้นทางดีแล้ว ก็ถือว่ามานั่งรถเล่นกันนะ วันนี้จะเริ่มต้นจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ ไปตามถนนดินแดงค่ะ ถนนดินแดงแล้วก็จะมุ่งสู่ถนนพระรามเก้านะคะ จนกระทั่งไปถึงถนนมอเตอร์เวย์ ถ้าหากว่าท่านไหนมาจากเส้นทางสายอื่นนะคะ ไปตั้งหลักที่มอเตอร์เวย์เดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นนะ แล้วเดี๋ยวจะแนะนำทางเข้าสุวรรณภูมิว่า เราจะต้องเลี้ยวตรงไหนวนยังไง ขาออกขาเข้า เอ๊ะมันต่างกันยังไง ผู้โดยสารขาเข้าผู้โดยสารขาออก หรือว่าจะไปอาคารจอดรถไปยังไง เดี๋ยวตามไปค่ะ บนถนนดินแดงนะคะ เราก็จะตรงไปเรื่อยๆค่ะ ตรงไปเรื่อยๆ เพื่อเข้าถนนพระรามเก้าอย่างที่บอกนะคะ จะมีอุโมงค์ทางลอด ก็ลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเราจะตรงอย่างเดียวค่ะ ตรงอย่างเดียวไม่เลี้ยวซ้าย ไม่เลี้ยวขวานะคะ มีอุโมงค์ลอดอุโมงค์ค่ะ มีสะพานก็ขึ้นสะพานอีกนะคะ ไปเลยค่ะ เราจะมุ่งหน้าตามป้ายถนนพระรามเก้าไปอย่างนี้เลยนะคะ มีอุโมงค์ลอดอุโมงค์มีสะพานทำยังไงคะ ขึ้นสะพานค่ะนะคะ ไปเลยนะคะ ตามนี้เลยจ้าพระรามเก้าอยู่ข้างหน้า เราก็จะไปพระรามเก้านี่ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปอโศกนะเลี้ยวซ้ายไปห้วยขวางใช่ไหมคะ เราไม่ไปเราจะตรง ตอนนี้เรากำลังขึ้นสะพานข้ามแยกพระรามเก้าอยู่นะคะ ไปค่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว อย่าลืมนะ ใครมาจากเส้นทางสายอื่นนะคะ เจอกันที่มอเตอร์เวย์แล้วเริ่มต้นกันที่จุดนี้เลยนะคะ เห็นไหม เริ่มมีป้ายแล้วนะ ไม่ผิดทางแน่นอน สุวรรณภูมิไปทางนี้นี่เอง เริ่มมีรูปเครื่องบิน ชัวร์ละ ชัวร์ละ ไม่หลงแน่ ตามไปเลยค่ะ ตามไปเลย ณ จุดนี้นะคะ จะประมาณ 12 กิโลเมตรค่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ต้องนับกิโลเลย เพราะว่าเนี่ยค่ะ จะมีป้ายบอกระยะไปเรื่อยๆนะคะ ว่าสุวรรณภูมิอีก 10 กิโลเมตร เห็นไหมคะ 10 8 6 จะมีบอกเรื่อยๆเลยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ มีทางแยกออกกาญจนาภิเษกทางออกอีก 2 กิโลเมตร อ่านเฉยๆนะคะ ไม่ต้องออกไปนะคะ เพราะว่าเราจะไปไหนคะ เราจะไปสุวรรณภูมิ แต่ถ้าใครมีเวลาอยากจะเลี้ยวซ้ายเพื่อไปบางปะอิน ก็เลี้ยวไปได้เลยนะคะ แต่ตัดสินใจดีๆนะ ต้องมีเวลานะ เพราะว่าถ้าเลี้ยวไปแล้ว <laughs> ไปเที่ยววนตรงนั้นก็อีกประมาณครึ่งวันนะ ก็จะกลับมาสุวรรณภูมิได้นะ แต่ไม่ค่ะ เราจะไปสุวรรณภูมิกันใช่ไหม ตรงตามป้ายไปเลยเห็นไหมคะ ดูแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าป้ายจะมีบอกพวกเราเป็นระยะระยะระยะ แล้วยังไม่พอเนี่ยมีป้ายที่เป็นรูปเครื่องบินแบบนี้อีกอะ ไม่หลงแน่นอน ไม่หลงแน่นอน จะไปงงๆอีกนิดเดียวนะ ก็ตรงที่จะเข้าขาออกขาเข้านั่นแหละ ป้าเองยังงงเลย นี่ค่ะ จะถึงทางแยกเข้าถนนร่มเกล้า ซึ่งใกล้กันมากกับทางที่เราจะเข้าสุวรรณภูมินะคะ เห็นป้ายไหมคะ ถ้าซ้ายเลยเนี่ยจะไปร่มเกล้าเราก็ต้องไม่ไปนะคะ เพราะว่าเราจะไปไหนคะ เราจะไปสุวรรณภูมิกันใช่ไหม ตามป้ายสุวรรณภูมิไปเลยทุกคน ใกล้แล้วใกล้แล้วเห็นไหม ไม่หลงนะ ไม่งงนะ นี่ไง มีป้ายบอกทุกระยะเลยอะ ไม่น่าหลงหรอกตรงเนี้ย ป้าว่าง่าย ไม่หลงแน่นอนนะคะ ไม่หลงแน่นอนค่ะ สุวรรณภูมิขึ้นไปเลย อ้าว เขาให้ขึ้นเราก็ขึ้นใช่ไหมคะ ตรงนี้แหละค่ะ ชัวร์เลย ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ไปสุวรรณภูมิ ตอนนี้ป้าไม่ได้ขับรถเร็วนะ แต่ว่าเร่งความเร็วสักนิดนึง เผื่อว่าจะมีคนเบื่อว่าเมื่อไหร่จะถึงสักที เมื่อไหร่จะถึงสักที นี่ค่ะจะมีป้ายบอกระยะทางเรื่อยๆนะคะ บอกทางเรื่อยๆเนี่ย อาคารผู้โดยสารอีก 3 กิโลเห็นไหมคะ แล้วก็ขับตรงไปเลยค่ะ ตรงไปตามถนนเส้นนี้ ซึ่งเป็นถนนเข้าสุวรรณภูมิไม่มีหลงแน่นอนนะคะ ถ้ามาตรงนี้ได้แล้วนะคะ อาคารผู้โดยสารไปยังไง ขออภัยนะคะ ย้อนแสงนิดนึงวันที่ถ่ายนะคะ นี่ค่ะ ถ้าอาคารผู้โดยสารไปทางซ้าย ลานจอดรถไปทางขวา จะไปตรงไหนเรามาจอดรถแล้วก็ไปลานจอดรถนะคะ จะไปส่งผู้โดยสารก็ไปทางนั้นเลย เนี่ยเห็นไหมคะ เขาจะบอกว่าผู้โดยสารขาเข้า จำได้ไหมตอนที่ป้าทำคลิปแนะนำทางไปดอนเมืองอะค่ะ จะมีช่องทางผู้โดยสารขาเข้าผู้โดยสารขาออก นี่ถ้าเรามาส่งผู้โดยสารนะคะ ให้ไปทางผู้โดยสารขาออก แต่ถ้าเรามารับก็ไปทางผู้โดยสารขาเข้า วันนี้จะพาไปที่ผู้โดยสารขาออก ผู้โดยสารขาออกก็หมายถึงผู้โดยสารที่จะมาสุวรรณภูมิเพื่อที่จะบินออกไปจากสุวรรณภูมิค่ะ เขาเรียกเราว่าขาออกนะคะ แต่ถ้าใครบินมาจากจังหวัดใดๆก็ตาม แล้วมาลงที่สุวรรณภูมิ เพื่อที่จะออกจากสุวรรณภูมิกลับบ้าน อันนั้นนะเขาเรียกเราว่าผู้โดยสารขาเข้า ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ จอดรถตรงนี้ได้เลย มีประตู 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆ ซึ่งสายการบินของเราอยู่ประตูไหนเราก็จะรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ตอนที่เราได้ตั๋วมา แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้าเข้าประตูผิดนะคะ ประตูไหนก็ได้ ข้างในทะลุกันหมดเลยค่ะทุกคน และในที่สุดก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งผู้โดยสารเสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าจะมาขับรถมาเองแล้วจะมาจอดรถนะคะ เพื่อที่จะบินไป ก็สามารถจอดรถได้ที่อาคารจอดรถของสุวรรณภูมิได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ